ประมาณนี้ครับ ใบกำลัง
ด่างเปล่าใบด่างเปล่า
ใบไม่ด่างแต่ใบขาด ใบขาดใบขาดใบขาดจะมีราคา
อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรคะ
ข่าเศรษฐี
ขายราคาต้นอะไร
ตลาดตอนนี้ประมาณ 15,000 ครับ
แล้วขายเท่าไหร่
อ๋อถ้าใครจะมาซื้อผมตอนนี้นะ ผมไม่รวมถุงเนาะ
ไม่รวม
ขายไม่รวมถุงเพราะถุงผมซื้อมาแพง เอาไป20,000 20,000
20,000แล้วถ้าเขาจะเอาถุงด้วยล่ะคะ ถ้าลูกค้าเอาถุงด้วย
50,000เพราะถุงแพง
ถุง30,000เลยเหรอคะ
ถุงรับมาแพงถุงนี้เขาก็เล่นกัน ลงสีกิ่งแก้วเนี่ยลงกิ่งแก้วเพราะมัน limited edition
อ๋อ
พี่ตั้มต้นนี้ช่วยอะไร
อะไรนะครับ
ช่วยอะไรคะ
ข่าเนี่ย
ค่ะสรรพคุณสรรพคุณ
สรรพคุณต้มยำ
เบ็ดเสร็จ50,000นะคะต้นนี้
อะไรนะ
เบ็ดเสร็จ50,000รวมถุง
ด้วย50,000
โอเคค่ะ ขายไหมคะ ถ้ามีคนซื้อ
มึงถามนี่ว่าใครจะซื้อกู
ประมูล100,000
โอ้โหถ้าหนู